หรือยัง เออมึงสิไปไสเกาะ
ไปหาดา
ผู้ใด
ร้านขายยา
ไปหาป้าดากี่เกี่ยวไหนก้ม
ป้าดาป้าดาอยู่หน้านิคม
ไปเฮ็ดหยังเขาเป็นไผ
ว่ากินว่าแม่
โอ้คิดฮอดแม่ไปหาแม่ปีใหม่ไปไส
อันถือเลขอยู่บ่แนนซี่ว่าหั่น
ปีใหม่ไปไสมาปีใหม่
ปีใหม่ไปเที่ยวพุ่น
เอ้า
จำเอื้อยได้อยู่บ่
ได้อยู่
ขายตำบักหุ่งอยู่หั่นมึงไปหากูมึงจำกูได้อยู่บ่
จำได้แถวไหนก้ม
เออนั่นมันโอ้ยมันความจำดีได้นี่
คุยกันก่อนจังเอาเงิน
อันเลขเนี่ยตัวใดเลขงวดวันที่17นี่
มันต้องเขียนตัว
ปากกาอยู่ไสล่ะกูมาสิมีมึงบ่มีสมบัติปากกา
อยู่แม่ไปหาแม่เนาะ
เอาเว้าเอาก็ได้บ่ได้เว้าเอาบ่ได้บ่ต้องเขียนบ่
มันต้องเขียน
เอามึงก็เขียนมาที่ล่ะกูบ่มีปากกาเนาะสู
เขาสิให้เงินเร็วๆย่างไปนิคมมันบ่ได้ขี่รถเมล์บ่
รถเมล์ก็บ่มาคือ
อันมันกิน
เลยอ่ะ
โอ้ยไปบ่ได้
มันสิไปธุระอยู่สิไปส่งจังได
ไปหาหมอคือกัน
อันนั้นให้ค่อยถามเจ้าเนี่ย
เออ
อันนั้นเจ้ากินข้าวกับอีหยังเจ้าคือผู้งามแท้
เออ
ให้ค่อยถามเจ้าเนี่ย
หยัง
โอ้บ่กินข้าวมันได้งาม
กินกาแฟ
เขียนดี
กินกาแฟอย่างเดียวบ่ถึงงาม
ๆเดี๋ยวผม
วิกคือบ่ใส่วิก
แต่อยู่บ่ขาด
โอ้ยมันขาด
โอ้เลขงามเนาะ
ยาวหลาย
ไทยหรือลาวนี่
บ่มีเงินซื้อไทย
ไทยไทยแม่นบ่
อันนี้แถมให้ตัวนี้แถมให้
อันมันกินข้าวกับหยังคือผู้งามแต่ให้ค่อยถามเจ้าเนี่ย
มันกินข้าวกินกินบัวบาแม่น่ะ
กินข้าวกับอีหยัง
แม่อยู่นิคม
บ่
เออ
เอาให้อันอวยพรให้ข่อยรวยแหน่ไว้
ดูการดีๆเด้อ
เอออันรวยบ่
ได้บ่
การจะกินจะบ่มุงเด้อ
เออกิจการรุ่งเรือง
เออบ่หมายถึงว่าข่อยสิรวยอยู่บ่
รวยรวย
ถือเลขบ่
เลขบ่
ถือแล้วเนาะนี่แน่นซี่ให้แม่นบ่นี่นี่แน่นซี่ให้ตัวนี้เนาะ
อยู่บ่เออเอื้อยเลยเอื้อยขายผ้าได้เงินบ่
โอ้ยผู้งามหลายเนาะจังแม่นผู้ใดแต่งหน้าให้
เฮ็ดเอง
โอ้ยมันคือเก่งแท้แต่งเอง
หรือว่าพูดดาวเจอจันเด้อมาพูด
เอามื้อนี้มึงคือมา
วันพุธผู้นี้สิไปบ่แม่นผู้นี้
ผู้นี้ขายตำบักหุ่งบ่ได้ไป
เอออันนี้ขายผ้า
ให้พระ
เออ
เอาเงินใส่กระเป๋าเอาเงินใส่กระเป๋ามันสิเหีย
เออ
เด้อ
เว้ากับเอื้อยม่วนๆเออไป
เนี่ย
มึงอยากนอนบ่มึงคือเป็นเจโร่อยู่แท้
มันเมื่อยติมันย่างหลาย
นอนได้บ่เมื่อย
เออเดี๋ยวก็หุ่นดีหุ่นดีเอาเอาเอา